หนังเปิดเรื่องที่หมู่บ้านเล็กๆ ของชาวคนไทย ผู้ซึ่งมีวิถีชีวิตเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในแผ่นดินเกิด มีฉากครอบครัวชาวบ้านกำลังทำไร่ ทำนา และเตรียมงานประเพณีท้องถิ่น ที่แสดงถึงความผูกพันจากผืนแผ่นดิน วันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ที่กลุ่มอำนาจใหม่เริ่มเข้ามาควบคุมพื้นที่ มีการบีบบังคับให้ชาวบ้านต้องละทิ้งผืนดิน และวิถีชีวิตของตนเอง ชาวบ้านเริ่มเกิดความหวาดกลัว แต่ยังคงยืนหยัดต่อต้าน ตัวเอก คำ หนุ่มคนไท ตัดสินใจเดินทางจากบ้านเกิด เพื่อค้นหาชีวิตใหม่ และโอกาสที่ดีกว่าให้กับครอบครัว เขาออกเดินทางผ่านป่าเขาและแม่น้ำที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ทั้งทางธรรมชาติและมนุษย์ คำได้พบเจอกับผู้คนหลากหลาย ทั้งผู้ลี้ภัย ผู้ค้าขาย และกลุ่มคนที่ยังคงยึดมั่นในวัฒนธรรมของตนเอง ฉากนี้แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของสังคม และความหวังในความเป็นมนุษย์ ชาวคนไทบางส่วนรวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับการถูกกดขี่ มีฉากการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ และการเสียสละของผู้คนเพื่อรักษาความยุติธรรม คำเองก็ได้รับบทบาทสำคัญในการนำกลุ่มเล็กๆ นี้ แม้จะมีความสูญเสีย ทั้งชีวิตและสิ่งของ แต่ชาวคนไทยังคงยืนหยัดด้วยความหวัง คำและคนในชุมชนร่วมกันฟื้นฟูวิถีชีวิต แม้ต้องจากแผ่นดินเดิม แต่หัวใจยังคงผูกพันกับบ้านเกิด หนังจบด้วยภาพคำยืนมองผืนดินที่เคยอยู่ พร้อมกับข้อความถึงความสำคัญของการรักษาและสืบสานวัฒนธรรม เป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการรักบ้านเกิด แม้ต้องจากลา แต่หัวใจไม่เคยทิ้งแผ่นดิน